สวัสดีครับผมบ่าวเกมครับเซลล์ขายรถคูโบต้านะครับ วันนี้มาส่งมอบ รถ L4028 นะครับ คุณพ่อหน่อยนะครับ คุณพ่อไพโรจน์สอนอาจบ้านโนนใหญ่นะครับ ลูกค้าเก่านะครับซื้อเพิ่ม ซื้อขั้นที่3นะครับครับคูโบต้าจะใช้เครื่องใน ครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ กำลังรับขวัญรถอยู่นะครับ นี่ครับเป็น BL 5018 SP เป็นผานดาวเทียมนะครับ อุปกรณ์ครบครับยกล่องมั่นครับ โรตารี่ ตอนนี้ลูกค้าก็ ทำพิธีนะครับ เจิมรถอยู่รับขวัญรถ ครับ ครับผมตอนนี้ เอานบนะครับกำลัง ใส่ใบคัดไทยนะครับ เจ้า L4028 นะครับ คุณพ่อไพโรจน์นะครับ บ้านโนนใหญ่ตำบลก่อเออำเภอเขื่องในนะครับ ตัวนี้ลูกค้า ใส่เป็น เกรดนะครับ ลูกค้าเกรด 2A ส่วนลด 1.5% ครับ คนค้ำไม่ต้องใช้นะครับ ส่งเป็นรายปี แม่นครับ <laughs> มาเจิมรถได้ไหมสวัสดีครับ ลูกค้าเก่านะครับ มาเจิมรถมาเจิมรถครับ เจิมรถไหมแม่ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นโปรฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ บ่าวเกมซอยอยู่ 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทนะครับ
สองสาม สามคนยังบ่ครบแม่บาทนี่
เอาบุรขั้นเนาะแม่เนาะ
ก็ตรงนี้
มาส่งนี่ <laughs> ว่าแต่มาหอดครับ ลูกค้าเก่านะครับ
หลายปานนั้นน่ะน้อยๆเนี่ย
670,000ครับ
เงินสดบ่ป้า
เงินสด600,000ครับ670,000เงินสด
ค่าเดียวเท่านั้นเนาะ
ครับ ขาเก่านะครับมาเล่นน้ำครับผม เอาหนบนะครับ
แต่ละตัวแต่ละตัว ครับตัวนี้มันก็จะเป็นรุ่นใหม่นะพี่เนาะแต่ว่าการใช้งานทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็จะอันเดียวกับ40ตัวเก่าแล้วก็ ตัว50ครับแบบเดียวกัน ครับตัวนี้ก็จะเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีอยู่ 2-3 จุดนะพี่เนาะหลักๆเด่นๆก็จะมี เซ็นเซอร์กรองอากาศเนาะครับเนาะ ก็คือว่าคันมันตันนี่คันเราบ่ไปเป่าไปหยังมันก็จะฮ้องอยู่หั้นล่ะครับก็คือว่าเราก็ต้องเป่า ส่วนไส้กรองนี่ก็จะ2ไส้แบบเดียวกันกับตัว50ครับตัวเซ็นเซอร์เนาะครับเนาะ
พอห้องกันหมด
ก็ <laughs> สิฮ้องให้เรารำคาญอยู่หั้นล่ะครับตัวนี้นะครับเสริมขึ้นมาตาไฟอีกจุดหนึ่งสปอตไลท์ สปอตไลท์แบบใหม่นะครับเนาะเป็น LED ครับแล้วก็ชุดหูล่างนี่เพิ่นก็เสริมแหนบเสริมแหวนให้มันหนาขึ้นมันจะบ่กิน คือเก่า ครับแล้วก็ตัวนี้เพิ่นรับประกันให้2ปีหรือว่า 1,500 ชั่วโมงเนาะครับเนาะแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งครบก่อน ครับผม แล้วก็2ปีพ่อ2ปีเนาะพี่เอาเนาะพ่อเนาะ2ปีหรือ 1,500 ชั่วโมงเลขชั่วโมงลูกค้าเบิ่งออกเลยนะครับเนาะ ก็คือ50เฮา ครับก็จะมีชั่วโมงเปลี่ยนถ่ายก็คือว่า50ชั่วโมงแรกเราจะเปลี่ยนถ่ายเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่ง เบิ่งครับแม่นครับ เดี๋ยวพี่เบิ่งตารางการเปลี่ยนถ่ายนำผมครับบัด อยู่ด้านขวาเนาะครับเนาะ ตารางการเปลี่ยนถ่ายเรานี่ก็จะฟรีค่าบริการและอะไหล่บำรุงรักษา1ปีหรือ600ชั่วโมง ครับ600ชั่วโมงแรก50ชั่วโมงแรกเราก็จะได้เปลี่ยนกรองเครื่องเนาะครับเนาะคือ50เฮานี่ล่ะน้ำมันเครื่อง แล้วก็ตัวนี้รองรับ B20 ได้ <coughs> คือลูกค้าใช้ก็จะ ใช้ได้แต่ว่าลูกค้าจะได้เปลี่ยนกรองโซล่าตัวนี้เร็วขึ้นทุก200ชั่วโมง ครับคันแม่นแนะนำก็เป็น B7 นั่นล่ะพี่มันถึงจะบ่ได้ ยุ่งยากกับของเนาะครับเนาะ ครับแล้วก็ต่อไป400 400จะเป็นชุดใหญ่ ชุดใหญ่นี่ของเหลวบนระบบกรองทุกลูกในรถเราเนาะครับเนาะเพิ่นจะเปลี่ยนให้ตัวนี้ฟรีค่ารถค่าแรงค่าช่างผู้เพิ่นมาเฮ็ดครับผมแล้วก็ รับประกันให้ฮอด600ชั่วโมงเนาะครับเนาะก็รออีก เปลี่ยน400แล้วรออีก600ก็โทรไปแจ้งเพิ่นอีก เพิ่นจะว่าครบ600แล้วแต่ว่าชั่วโมงการเปลี่ยนอีหลีนั่นจะอยู่ที่800เด้อพี่เด้อ ก็ประมาณว่าเราโทรไปยืนยันสิทธิ์เพิ่นจะเตรียมของไว้ให้บ่ว่าสิเป็นชุดกรองชุดน้ำมันเครื่องนะครับเนาะ หรือว่าเราลืมเดี๋ยวมันก็จะโทรหาเราอยู่ดอกครับผมในชุดการเปลี่ยนถ่าย ครับก็บ่ลืมดอกเนาะพี่เนาะ
เขียนมันมีเท่านี้เนาะ
แล้วก็ แม่นครับตามจุดนี่แหละพี่ แล้วก็ตัวยกเว้นการรับประกันหลักๆจะเป็นตัวเก่าตัวเดิมก็คือว่าตัวล็อกกันฟรีตัวนี้เนาะพี่เนาะ จะบ่แนะนำลูกค้าใช้เลย หนึ่ง เงื่อนไขในการใช้หนึ่งรถตั้งตรง2ห้ามหมุนพวงมาลัย3ขึ้นด้วยเกียร์ต่ำเนาะพี่เนาะ สมมุติว่ามันติดลมก็เอาคันนั้นไปลากจะดีกว่า ครับเพราะว่ามันจะติดลมปุ๊บมันก็นอกเงื่อนไขทันทีแหละพี่เพราะว่ามัน
ต้องกัน
แม่มันต้องเอียงครับ แล้วก็อุปกรณ์ผานใบมีดโรตารี่นี่6เดือนนะพี่เนาะการรับประกันให้ อุปกรณ์สิ้นเปลืองหลอดไฟสายไฟฟิวส์ต่างๆหรือว่าซีลนี่เพิ่นรับประกันให้20ชั่วโมงแรกหรือว่า90มื้อนับจากมื้อเรารับรถเนาะครับเนาะ ครับแล้วก็ตามที่ผมแจ้งเนาะพี่เนาะน็อตทุกตัวก็อาจจะมีสิทธิ์หลุดหลวมได้ในเมื่อเราใช้งานเนาะครับเนาะเราก็คอยสังเกตเอา แล้วก็ถ้ามันหลวมเราก็ปรับเข้าไป ก็คือว่าถ้ามันหลวมก็ส่ำเริ่มจะพังอะนะพี่คันน็อตหลวมเนาะครับเนาะ แล้วก็
เลยเนาะ
แม่นครับผมแล้วก็ จุดชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์จะอยู่ในกล่องเครื่องมือเด้อพี่เด้อตัว50มันก็มีเนาะพี่เนาะมีบ่ครับก็จะมีกัน ครับแล้วก็เป็นเบาะแบบใหม่เบาะแบบมันจะปรับอันนี้ได้เด้อพี่เด้อ เดินหน้าถอยหลังสูงต่ำได้ ตัวปรับจะอยู่นี่เนาะพี่เนาะ ครับก็จะสะดวกสบายดอกเบาะมันก็จะ กระชับ โตเฮาครับอยู่ ครับลูกค้ามีหยังเพิ่มเติมบ่ครับสอบถาม บ่มีเนาะพี่เนาะ <laughs> น่าจะชำนาญอยู่ ครับก็ประมาณนี้เนาะพี่เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเฮ็ดเอกสารในบ่าครับ เป็นขั้นตอนการเฮ็ด เอกสารเป็นชื่อพอเนาะครับเนาะผู้ออกรถ